นี้เรามาดูไส้เดือนที่ครูเลี้ยงไว้นะครับ อันนี้เป็นพันธุ์ AF นะครับแอฟริกันนะครับ ที่อยู่ใน bedding ที่ใช้ได้แล้วนะครับ ครูเลี้ยงใน ถังนะครับ ที่ปิดฝามืดนะครับ เรามาดูนะครับไส้เดือนเป็นสัตว์ที่ เลี้ยงง่ายนะครับ AF เนี่ยจะตัว ใหญ่นะครับ แล้วก็ กินดุกินเก่งนะครับ ให้มูลเยอะ นะครับ การเลี้ยงไส้เดือนเลี้ยงเพื่ออะไรนะครับหนึ่ง เราจะขายมูลไส้เดือนนะครับ นะลักษณะของมูลไส้เดือนจะเป็นยังไงนะครับไส้เดือนเป็นสัตว์ที่ กินข้างล่างนะครับเขาจะมากินอาหารแล้วก็เอาไปกินลงไปประมาณ2นิ้วนะครับมุดลงไปกินแล้วก็ขึ้นมาขี้ข้างบนนะครับ ลักษณะมูลไส้เดือนที่ นะครับจะเป็นลักษณะเหมือนท็อปปิ้ง นะฮะเป็นท็อปปิ้งขนมเป็นเม็ดเล็กๆนะครับนะ ฝอยๆนะครับ เรามาดูตัวมันนะครับ ตัวไส้เดือนเนี่ยฮะ เขี่ยดูจะขึ้นเห็นตัวนะฮะอันนี้คือลูกไส้เดือน แพร่ขยายได้เร็วมากนะครับ1เดือนเนี่ยจะเพิ่มขึ้นอีก10เท่า นะครับไส้เดือนเป็นสัตว์2เพศนะครับ1เดือนเนี่ยนะครับ1เดือนเนี่ยจะขยาย1ตัวจะมีอยู่ประมาณ10ไข่นะครับถ้าเฉลี่ยประมาณ10โคคูณหรือ1ไข่ไข่หนึ่งก็จะมี10ถึง14ตัวนะครับ เพราะงั้นถ้าในเนี้ย ประมาณนะครับ100กรัมนะครับประมาณ400ตัวเนี่ย ตอนนี้เลี้ยงไปนานแล้วน่าจะ อยู่เป็น หลักพันตัวนะครับ หลักพันตัวไม่ต่ำกว่า 2,000 นี่อันนี้ตัวเล็กคือลูกมันนะครับ ครูเขี่ยเมื่อไหร่ก็โดนนะครับก็เจอตัวลูกไส้เดือนนะครับนะฮะตัวใหญ่จะอยู่ข้างล่าง นะครับ ทีนี้มูลไส้เดือนนะครับนี่มูลที่ ดู เกลี่ยออกมาได้นี่คือมูลไส้เดือนลักษณะของมูลไส้เดือนที่เขาขายกันนะครับ กิโลหนึ่งก็ 30-40 บาทนะครับ ขายมูลแล้วขายอะไร ขายฉี่ไส้เดือนนะเวลาเราเลี้ยงไส้เดือนเนี่ยเราจะต้องดูหนึ่ง อาหารนะครับอาหารหมดไหม2นะครับ ความชื้นต้องไม่ต่ำกว่า 70% นะไส้เดือนถ้ามันแห้งดินแห้งมากๆเนี่ยมันจะเกาะเป็นก้อน แล้วก็กินเมือกตัวเองแล้วก็แข็งตายนะครับเป็นก้อนแข็งตายนะครับ3ก็คือเราขายตัวของมัน นะครับอย่าง AF เนี่ยกิโลละ400นะครับไทเกอร์บลูนะครับกิโลละ500-700นะครับ นะวันนี้ ครู จะ นำเสนอเพียงแค่นี้นะครับอายุไส้เดือนนี่เขาบอกว่าประมาณ 2-3 ปีบางสายพันธุ์อยู่ได้เป็น10 ปีนะครับ ครับสวัสดีครับ